ฮัลโหลเพื่อนๆนี้ชีวิตต้องPOP มางานแจมกับเขาครับ เรียกว่างานRacingWeb ครับเขาเรียกว่ารวมงาน มิตติ้ง All Car All Gen นะร่วมกับนิโตะไปดู สวัสดีคุณหนอง ชีวิตต้องPOPมาเจอคุณหนองพอดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนองว่าไงฮะ
โอ
งานนี้เป็นไงฮะงานนี้งานอะไรครับไหนพูดหน่อยเถอะ
้ งานนี้ครับ Thailand Meeting All Gen Car 2020 ครับเป็น
ครับ
Reunion RacingWeb
Reunion Racing Web เลยโอ้โห
ได้ครับก็หายไปเป็น 10 ปีก็ต้องกลับมารอบนี้ครับสำหรับ RacingWeb
เหรอฮะรถในงานนี่กี่คันเนี่ย
ตอนนี้จริงๆลงทะเบียนอยู่ประมาณเกือบ 400 คัน แต่ว่ากำลังทยอยมาอยู่แล้วคนก็ฝนตกอะไรแต่ไม่มีปัญหาครับได้ครับ
400คัน เหรอฮะ เหรอ คุณหนองผมถามหน่อยในยุค 90 เนี่ยถ้าชีวิตต้องPOPในตอนนั้นน่ะยุค 90 คุณน่ะจะนึกถึงอะไร
ตอนนั้นเหรอครับต้องมี MSN นะครับ
โอ้โห MSN
ใช่ไหมเพราะว่าเราไปล่าเหยื่อจาก
อ๋อ
ICQ จากเพิร์ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
ก็ต้องดึงกลับมา
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บพอดึงกลับมาเราก็ไปล่าใน RacingWeb เหมือนกัน
อ่า
ล่ากลับมาเนี่ยหญิงรถซิ่งอะไรมาล่ากลับมาแล้วก็มาเล่นใน
โอ้โห
MSN
อันนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับก็ลองไปนึกกันแล้วครับอายุเท่าไหร่ เราเจออีกหนึ่งหนุ่มครับสวัสดีครับคุณโน้ตครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ครับนี่ครับผู้บริหารจากไว้นะครับวันนี้ชีวิตต้องPOPครับนี่ชีวิตต้องPOPเลยนะ
สวัสดีครับ ครับ โหนี่
ชีวิตต้องPOPมาเองเลย
ช่องนี้กำลังดังเลยครับผม follower เยอะมากเลยครับครับครับ
โอ้โหต้องขอบ คุณมากฮะเป็นไงครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมเป็นไงบ้างครับ
ดีครับวันนี้รถมากันเยอะเลยนะครับแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากันเพียบเลยครับพี่ป๊อปครับ
ครับ ครับแล้วไว้เอาอะไรมาโชว์บ้างครับวันนี้
ไว้สนี้ก็เอารถ Isuzu Make Race นะครับมาโชว์แน่ครับเป็นคันใหม่ตัวใหม่ครับเป็น
อ๋อคันนี้เลย อันนี้ตัวใหม่เลยป่ะครับ
Isuzu ตัว 2020 เลยครับ
2020 เลย
ใช่ครับ
คุณโน้ตครับ
ครับ
พูดถึงว่า 90 เนี่ยยุคนั้นเนี่ยครับถ้าแบบเรื่องป๊อปในชีวิตของคุณโน้ตตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับ
นึกถึงอะไรครับในยุควัยนั้นนะครับ
ต้องเพลง alternative อะไรอย่างนี้
ว้า
อ่า
วนี่สายโดด
ใส่โดดใช่ใช่ครับอะไรอย่างงี้
เพลง alternative ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นี่พวกแบบว่าพวกพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
อ่า
เป็นพวกยุค
สมัยบัฟฟาโล
เอาโหสมายบัฟกันเลยดีเกินไปกันเลยทีเดียว
เพราะเราเป็นคนดีเกินไปครับผมอะไรอย่างนี้
ถู ก็ดูดิฮะดูสโลแกนฮะก็มาแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะรักรถจึงไว้ใจนะครับยังไงก็ลองดูครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับคุณโน้ตนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะเลย
ไว้ใจครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำยาล้างเบรกใช่ไหมจานเบรกสเปรย์
ใช่สเปรย์เบรก cleaner สเปรย์ใช่ครับ
ฮะ แล้วก็ไงลองมาดูครับฝาก
ครับ
ผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยนะครับคุณโน้ตวันนี้ผมรบกวนแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ป๊อปสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่อะไรครับ
ชื่อโอ๊ตครับผม
พี่โอ๊ตนะครับ
ครับ
พี่โอ๊ตนี่คันนี้ครับคือรถอีกหนึ่งคันครับพี่เป็นตำนานครับนั่นคืออะไรครับพี่
Honda Prelude ครับ
Honda พิรุษนะฮะ
ครับ
คือ Honda มีพิรุษตลอดอ่ะมาได้มายืนนี่มาพี่ได้เห็นรถพี่ด้วย คันนี้เป็นยังไงไหนบอกผมหน่อยมาอันเนี้ยเอาคือมันมาอยู่กับพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
อ๋อคันนี้ผมเพิ่งซื้อมาได้ประมาณ2 เดือนเองพี่
ทำไมถึงเลือกพีรุษ
เพราะว่า
พีรูด
ด้วยราคาครับราคาที่แบบจับต้องได้กับรถสปอร์ต
จริงๆเนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตในฝันของคนยุค
ใช่
90 เลยนะผมนี่อยู่ในรุ่นนั้นนะ
ใช่ครับ
gen นั้นเนี่ยผมถามว่าใครที่ขับพีรูดเนี่ยแม่งโคตรเท่บอกเลยแม่งโคตรหล่อนะครับทำไมถึงมาเลือกอ่ะมันชอบอะไรของตัวนะ
ชอบที่มันเป็นรถสปอร์ตอะพี่ที่เป็นรถสองประตูประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
เป็นสองปอนด์เนาะสองประตูเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่อันนี้จับมาแพงไหมประมาณ
จับมา
ตอนนี้นะผมอยากรู้ราคานะวันนี้ที่พีรูดเขาเล่นกันนะ
ประมาณตอนนี้ก็น่าจะประมาณ200,000 200,000กลางๆอย่างเงี้ยครับแล้วแต่สภาพ
ต้องแต่งกลางๆก็แล้วแต่สภาพใช่ไหมครับแล้วพวกของแต่งของตกแต่งอะไรยังมีอยู่ไหม
ใช่ครับ ของแต่งของอะไรมีอยู่ครับพี่
ยังมีอยู่
ใช่ครับ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับเอ้ยคนนี้ก็ทำอะไรอ่ะสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับมาทำอะไรครับพี่
วันนี้ผมมาร่วมงานกับเขา
อ๋อเหรอฮะพี่เอารถอะไรมาเนี่ย
อันนี้สำล้อเป็นแบบว่า
คุณเบิร์ต
make to order
คุณเอารถอะไรคุณมาฮะฮะ
ครับ แล้วผมเปิดเพลงได้ด้วยนะครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหมันมีเครื่องเสียงเว้ย
มีเครื่องเสียงครับ
เฮ้ยเฮียมันมีเครื่องเสียงว่ะ
ใช้อย่างที่บอกใช้แรงใช้มอเตอร์ใช้เครื่อง
อ่ะฮะ
แล้วก็เป็นสามล้อ diff
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะมี diff ให้ดูตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวมีดิไปดูด้วยโอ้โห
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้อย่างนี้เดี๋ยวเรามา
ลองไหมลองไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ลองไหมลองไหมลองได้ลองได้
เฮ้ยหนิงมาลองไว้เฮ้ย
หาว่านี่เป็น
เฮ้ยหนักว่ะ
เบาๆนิ่มๆ
อ๋อ กับข้าวไหมพี่ เฮ้ยเฉียบ สวัสดีครับพี่ คันนี้อะไรครับแนะนำผมหน่อยครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับเรื่องคันนี้ครับอย่างนี้เรียกรถอะไรยังไงครับโหโหดร้ายมากเลยครับพี่
คันนี้เป็นเบนซ์ 190e
190D ครับโอ้โห
ก็คือเหมือนเป็นตัวเหมือนตัวบ้านเราธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ทำมาเป็นรถเหมือนเป็นรถสนามเป็นเครื่องเบนซ์เดิม
ครับ ครับ เบนซ์เดิมครับ
ในรุ่นของมันนะครับ
ครับ
รหัสมันก็จะเป็น M102 ที่มันจะเหมือนกับ 190e บ้านเรานี่แหละ
อ๋อครับ
แต่จากเดิมเนี่ยของบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง8วาล์ว
ครับ
ตัวนี้มันเป็นเครื่อง16วาล์ว
ครับ
อย่างง่ายๆคันนี้ ถ้ามองจริงๆเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเอาง่ายๆมีแต่โครงกับเครื่องที่เป็นเบนซ์
อ๋อแต่คนนั้นเปลี่ยนหมดเลย
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
อ่าฮะ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างโอเคตัวนี้เป็นตัวถัง 190D บ้านเรา
ครับพี่
พวงมาลัยขวา
ครับพี่
อันนี้ทำเป็นพวงมาลัยแปลงเป็นซ้าย
เอาเป็นพวงมาลัยซ้ายด้วยโอ้ย
ใช่ แล้วก็
อ่าฮะ
ช่วงล่าง
ครับพี่
อย่างช่วงล่างคันนี้เนี่ยด้านหน้า
ครับ
เป็นของยี่ห้อเซียส
ยี่ห้อเซียส
ที่ฝั่งยุโรปที่เขามีกันเยอะๆ
ครับพี่ ก็เอามาใช้ในนี้
อันนี้แต่เป็นช่วงล่างตัวนี้เป็นของเซียสตัว touring car
ครับ touring car
เบรกด้านหน้าตอนนี้เนี่ย ยังเป็นของ 3U
ครับพี่
อ่า
เบรก 3U
อ่า
ก็เอามาผสมกันเลย
ใช่ใช่ใช่ด้านหลังเต้เป็นของ E36
โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับความชอบของพี่เอกนะกับเจ้าเบนซ์คันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับรบกวนพี่วันนี้นะครับขอบคุณครับผมครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งตำนานของ
ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
90 ครับนี่ครับอาจารย์เต้ยครับสวัสดีครับโอ้โหอาจารย์เต้ยออโต้ช็อปนั่นเองครับเป็นไงครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สบายดีป๊อปเป็นไง
โอ้โหก็เนี่ยฮะวนๆเวียนๆฮะทำไปเรื่อยเปื่อยเลยครับอาจารย์เป็นไงช่วงนี้เป็นไง
อ๋อ เรื่อยๆเหมือนกันเออ
หรอ นี่อาจารย์เต้ยสมัยนี้ยุค 90 เนี่ยตอนนั้นนะครับ คือถ้ารถสมัยนั้นเนี่ยยุค 90 อาจารย์ลองพูดถึงเสน่ห์ของมันตอนสมัยนั้นให้หน่อยได้ไหม
ถ้าเทียบนะผมว่ามันเป็นรถที่ดูแลได้ง่ายดูแลได้เองแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะทำให้เป็นอย่างใจฝันได้ง่าย
ครับ ครับ
คือง่ายๆไปง่ายๆคือถ้ารถยุคใหม่เนี่ยมันยุ่งยากทั้งระบบไฟทั้งระบบเครื่องยนต์
ครับ
มันซับซ้อนกว่า
ครับ
พอรถยุค 90 เนี่ยคุณอยากทำอะไรคุณซื้อมาคุณได้อย่างใจ คือมันเสกตามฝันได้ง่าย
มันเสกตามฝันได้ง่ายเลยเนาะ
ใช่คนก็เลยมาเล่นกัน แล้วราคามันเนี่ย ราคามันไม่แพงถึงมันจะแพงมันก็ยังไม่สูงอยู่ดีถ้าเทียบกับมูลค่าเสื่อมของรถรุ่นใหม่ที่ออกป้ายแดงมาเนี่ย
ครับ ครับ
ทำรถ 90 เนี่ยตรงนั้นมันเราไม่ต้องจ่าย
อ๋อ
ก็ save เงินได้เราได้รถดีๆรถถูกใจแบบที่เป็นในฝันเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้รถ 90 ยุคนั้นมาขายในยุคนี้นี่ราคาได้ว่า
เสน่ห์มัน ใช่
ไปถึงนู้น
ใช่ใช่ถ้าสองประตูจะแพงมาก
เหรอครับ
เพราะว่าก็ตาม demand supply นะคนหันไปเล่น 90 ไอ้รถสองประตูแม่งมีจำนวนน้อย
ครับ
ราคามันก็แพง
ครับ
แต่สี่ประตูมันเยอะมันก็ค่อยๆขึ้นแต่มันก็ขึ้นไม่สูง
ใช่ เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ชมรมนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยเครื่องเสียงแน่นมากครับ90ต้องอย่างเงี้ยเลยพวกน้องอันนี้พี่จากกลุ่มไหนครับ
ซิตี้บางนาครับ
ซิตี้บางนา
ครับผม
เอาอะไรมาโชว์เนี่ยคันนี้ทำอะไรมาบ้าง
ก็มีภายในมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ชุด
เฮ้ยหยุดเต้นไม่ได้เลยอ่ะมาตรงนี้หยุดเต้นไม่ได้เลยอ่ะโอ้พี่เบาเสียงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวโหเดี๋ยวขอดูรถพี่หน่อยเด้ขอดูรถพี่หน่อยเด้ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแว่นครับ
พี่แว่นนะพี่แว่นทำอะไรไปบ้างไหนแนะนำหน่อยดิ
ก็มีเครื่องเสียงแล้วก็มีภายในครับ
เครื่องเสียงภายใน
แล้วก็มีเก็บสีรอบคัน
เหรอโอ้โหเรียกว่าทำมาจัดเต็มเลยนะ สมัยก่อนเนี่ย 90 เนี่ยก็ต้องแนวนี้เลยเนาะ
ครับผม
ต้องมีแบบว่ารถซิ่งแบบเขาจะมีแบ่งเป็นแบบว่ารถเตี้ยรถโหลดแต่งเครื่องเสียงแน่นๆนะ
ครับ
อันนี้พี่แว่นมาจากแถวบางนา
ผมมาจากพระราม 3แต่ผมอยู่ในกลุ่มซิตี้บางนา
มาจากพระราม อยู่ ซิตี้บางนาอ๋อ
ครับผม
ก็เรียกมากันเยอะเลยมาเป็นครอบครัวเลย
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวผมถามหน่อย ในยุค 90 ถ้านึกถึงสมัยนั้นน่ะ สมัยที่เราเป็นเด็กคิดถึงอะไรบ้าง
ครับ ถ้าเป็นรถแต่งใช่ไหมครับ
แล้วแต่อะไรทุกเรื่องเลย
อ๋อก็จะเป็นรถแต่งก็จะเป็นรุ่น 90 ก็จะมีรถกระบะก็มี ดราก้อนไอไมตี้เอ็กอะไรประมาณนี้
อ๋อ อันนี้สายแบบพวกกระบะนะแบบ สมัยที่เอกแรงยังไงก็ลองไปดู แล้วนี้ทำร้านไหนเนี่ย ถ้าเพื่อนแบบเฮ้ยเพื่อนก็ดูจะไปทำบ้างเนี่ย
อ๋อ ทำที่เพื่อนครับร้านช่างเล
ร้านช่างเล
สุพรรณบุรีอยู่ที่สุพรรณ
สุพรรณบุรี
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เครื่องเสียงแบบเสียงดีๆเยอะเลยครับ
ครับ
โอเคไงก็ขอบคุณมากครับ มาแจมนิดๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับนี่แหละครับพ่องานของเรานี่ครับคุณเก่งเลซิ่งไปครับคุณเก่งครับเป็นไงครับงานนี้ทำไมถึงเกิดมาเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรเนี่ยงานเนี้ย
ครับ ครับ โอเคก็เกิดในช่วงภาวะซบเซาของปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีงานอะไรไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรเราก็เลยรวมตัวกันนิดๆหน่อยๆแล้วอีกอย่างเราก็ครบรอบเว็บไซต์ racingweb.net มา 21 ปี
21 ปี
ใช่เราก็เลยรวมเพื่อนๆกันซึ่ง 21 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แน่นอนว่าเพื่อนๆเราก็มีเปลี่ยนรถมาหลายๆแบบหลายๆรุ่นหลายๆเจน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็เลยตั้งชื่อว่า Thailand Meeting All Gen Car คือเราไม่จำเป็นต้องรถในกลุ่มที่พวกเราที่สมัยในยุคของเราบางคนก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆมาเราก็รวมตัวกันเราแค่อยากเจอเพื่อนๆ
ออเจน อืม อ่าฮะ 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 เออเฮ้ยถือว่าเยอะมากเลยนะนี่รวมได้เยอะมากเลย
ประมาณ ใช่ครับ
แล้วทิศทางของ Racing Web นี่ก็คือยังเดินหน้าต่อไป
ยัง เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวก็จะมีพัฒนาเพิ่มไปเรื่อยเพราะอย่างน้อยปีหน้าเนี่ยจะมีเป็นเว็บเวอร์ชันใหม่แล้ว
เป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ
เวอร์ชันใหม่คือเรามีการพัฒนาเรื่อยๆตราบใดที่มีผู้ใช้งานเราก็ยังพัฒนาต่อไปเราก็ไม่หยุดยั้งในประมาณนี้
อ่ะ เพราะผมจำได้เพราะสมัยนั้นผมก็มีทีมเนี่ยอยู่ในเขาเนี่ยแหละไปฝากไปแปะกับเขาเนี่ยแหละ
นะฮะครับ
ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์รถยนต์อันดับต้นของเมืองไทยเลยดีกว่านะฮะยังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะมีคาดว่าเนี่ยวันนี้มันเยอะมากเลยคิดมีอีกไหมคิดว่าจะมีอีกไหม
ใช่ ใช่ครับ แน่นอนแน่นอน มี อีก คิดว่ามีอีกแน่นอน
ใครที่พลาดงานนี้แล้วมันอยากจะมีอีกไหมให้ต้องไปติดตามที่ไหนบ้าง
มีก็มีติดตามใน Racing Web แล้วก็ในเพจของ Thailand Meeting All Gen Car
อืม
ในหลักๆสองที่เนี่ย
นะ
หรือเพจของ racingweb.net ก็มี
อ่าฮะ
เพจของเขามี
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่รบกวนนะครับพี่ มาจากทีมไหนกันครับพี่
L Series ครับ
L Series ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะบรรยากาศในงานฮะนอกจากมาเดินดูรถแล้วมานั่งปูเสือกินส้มตำกันได้ฮะ พี่มาจากอะไรครับพี่มาจากอะไรฮะ มีรถอะไรมาโชว์ครับพี่ของพี่
ก็มี ส่วนมากเป็น Honda ครับของผมครับเป็นใช่ครับเป็นเครื่อง
อ๋อเป็นโกนฮอนด้านะครับ
L L15 แล้วก็ R18 นะครับเป็นมีทั้ง Honda Civic FB นะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
City แล้วก็ Honda Jazz GK ครับ
พี่ครับในยุค 90 Racing Web พี่เคยได้เข้าไปเล่นมันไหม
เคยครับ
แล้วตอนยุคสมัยนั้นน่ะถ้าให้นึกถึงเนี่ยนึกถึงอะไรบ้างในยุค 90 ในช่วงนั้นที่พี่เล่นรถตอนนั้นมีอะไรเป็นเสน่ห์
ถ้าแบบว่าเป็นรถในฝันยุค 90 สมัยเด็กๆที่ผมชอบก็เป็น Toyota AE 86 ครับ
AE86
ใช่เพราะแต่ก่อนผมดูการ์ตูนไง ใช่อิน
อ๋อทากุมิ
ใช่ครับแล้วก็แบบว่าเลย
อ๋อเออาดิฟเลยเอาส่งเต้าหู้อย่างเดียวเลยเราแน่ใจนะ
ใช่พี่ ผมก็อยากแบบเอา GK ไปลอง drift ดูนะพี่แต่แม่ง
อ๋อนั้นโอ้โห
drift ไม่ได้
ไม่ได้นะโอ้โหนี่ก็เป็นถือว่าเป็นบรรยากาศในงานที่แบบถือว่าทุกคนนี่มัน
นะนี่พี่
all gen นะแต่วันนี้เราก็มารถรุ่นใหม่ๆกันเนาะ
ใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ
ก็มาดูครับอันนี้เพื่อรถคุณปงคุณปู่ก็ เท่ดีพี่ใช่ครับสวยครับ
สวยนะผมว่าสวยนะครับ นอกจากงานนี้ครับจะมี 90 มาแล้วมันก็จะมี classic car ด้วยนะคุณผู้ชมเรียกผมว่าโอคอนเนอร์นะเพราะนี่ฮะ Ford Escort นะถ้าคุณเคยเห็นในหนังเรื่อง Fast and Furious นะครับ นี่แหละครับคันนี้เลยโหเรียกว่าเฉียบอะเจ๋งอะคือรถสวยๆในงานมันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆอย่างด้านนี้พี่หนิง ด้านนี้ครับก็เป็นโคโรล่านะครับโคโรล่าตระกูลโคโรล่าทั้งหมดเลยครับรถสวยๆนะคลาสสิกสุดยอดครับดูสภาพเดียผมว่าเนี่ยดูพี่หนิงเคยเห็นไหมอย่างเงี้ย เนี่ยกระจกมองข้างนะครับสมัยก่อนต้องเป็นอย่างนี้นะ
นี่ลูกกระสุนลูกกระสุนกระจกลูกกระสุน
มีนะ โอ้โหนี่ฮะดูทรงครับดูทรงกระจกนะเป็นไง หนอกเพียวๆลูกกระสุนปืนนะครับถือว่าโอ้โหรถ คลาสสิกครับคลาสสิกคลาสสิกมาก
นี่น่าจะไปลึกแล้วครับพวกเนี้ย
อันนี้มาลึกแล้วฮะลึกกว่าผมแน่นอนฮะ
ไม่ใช่90นะลึกมากครับ
เกินแล้วฮะลึกฮะลึกฮะเรามาเจออีกหนึ่งท่านครับนี่ฮะเรียกว่าตำนาน 90 อีกคนหนึ่งครับคุณขวัญนั่นเองครับสวัสดีครับคุณขวัญครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ครับคุณขวัญเอารถอะไรมาครับวันนี้
วันนี้ในทีมสปังเราก็เอา34 BRZ Evo
โอ้โห
แล้วก็พวก นิสสัน
โอ้โหเขาเรียกว่า
Evo อะไรมา
all gen มาทุกรุ่นเลย
ครับครับครับผม
นะครับ คุณขวัญครับในยุคนั้นนะครับในรุ่น Racing Web เนี่ยตอนนั้นน่ะคุณขวัญเลยเคยเข้าไปเล่นมั้งไหม
เข้าสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปทำความรู้จักกับพี่เก่งนะ
ครับผม
รู้จักกันตั้งแต่แบบโหเป็น10 ปีอะ
ครับผม
ตั้งแต่ถ้างาน Racing Web อย่างเงี้ยควรจะไปอยู่ที่คลอง5ถ้าใครทำ Racing Web เนี่ยต้องไปงาน drag คลอง 5เปิดวิ่งฟรี
ถู ก นั่นเลย
กลุ่มหน้า เว็บเนี่ยจะมีหลายกลุ่มแล้วเขาจะไปวิ่งกันที่คลอง 5วิ่งฟรี
ฮะ ครับ ใช่ ใช่แล้วยุคนั้นนะครับนึกถึงอะไรมั่งถ้าเรานึกถึงตอนสมัยเราเล่นรถใน 90 นึกถึงอดีตในวัยวันนั้นน่ะสิ่งที่แบบเอ้ยอย่างผมเนี่ยผมจะนึกถึงพวกถ้าผมเป็นผมเพิร์ด ICQ อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะ
ครับครับ ถ้าถามว่าเด็กเด็กเด็กวัยประมาณผมนะเราอาจจะยังแตะไม่ถึงสกายไลน์แบบนี้หรอกในสมัยนั้นเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะคนที่ขับสกายไลน์ได้คนที่ขับซูเปอร์ได้อะมันไม่มีรถจดประกอบ
นึกถึงอะไร อ่า เออ
คนไทยสมัย 90 เนี่ยนะเล่นรถวางเครื่อง
ครับ
ฮีโร่
อืมใช่
AE 100วาง 3S
อ่าใช่
นิสสันวาง SR
ใช่ครับผม
200 เนี่ย ต้องบอกเป็น King of 90 ถ้าถามว่ารถเยอะนะ
ถูกต้อง อ่า
200 เป็น King of 90
อ่าฮะ
จริงๆ ในเมืองไทยนะ ผมกล้าพูดเลย อย่าง Supra อย่างสกายไลน์
ครับ
น้อย
อืมอืมอืม
มันมาเยอะ ยุคของรถจดประกอบ
อืมมันเป็น
สมัยก่อนเงิน 4 ล้านเยอะมากนะ คุณจะซื้อ
มากครับ
GTR
อือหือ
คุณบอกวันนี้ GTR คันหนึ่ง6 ล้านสมัยก่อนมือสองนะ
ครับ
มือสองนะ
อ่าฮะ
คันหนึ่ง4 ล้าน
4 ล้านแล้วฝากผลงานคุณขวัญหน่อยเห็นตอนนี้ไปดูเป็นผู้จัดการทีมให้น้องก็อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็ติดตามได้ทีมบิก
เออเป็นไง อ่า
ตอนนี้ทำธุรกิจผ้าเบรกบิก
ผ้าเบรกบิก
นำเข้ามา
นำเข้าเองเลย
ใช่พอดีแข่งรถแล้ว น้องมันมีปัญหาเรื่องเบรก
นะ
มันมือใหม่อ่ะ เราพูดกันถึงมือใหม่แข่งรถอ่ะ
อ่าฮะ โอเค โอเค
แล้วมือใหม่มันก็ต้องใช้เบรกเยอะ
อ่าฮะ
และการแก้ปัญหาของมือใหม่คือทำก็ได้ให้ผ้าเบรกมันดีที่สุด
อื
ถูกไหมถูกไหมใช่ป่ะ
มถูกต้องถูกต้อง
น้องมันก็เลยสั่งนำเข้ามาเลย
อืม
เป็นบิกไทยแลนด์
เป็นบิกเลยนะเป็นผ้าเบรกเลยวันไหนเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะไอ้ผ้าเบรกมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ได้ได้ได้เดี๋ยวนะไปลองกันในรถแข่งได้
เนอะเออลองไปดูกันเนาะเราแบบผมก็
ใช่
อยู่ในสนามอยู่ด้วยกันเจอกันก็บ้างนะครับก็คือแบบผมมาพากเขาว่าแข่งเขาก็ไปดูแลนักแข่งน้องๆเดี๋ยววันไหนเราไปดูกันดีกว่าผ้าเบรกยังไงยังไงก็ชื่ออีกทีนะผ้าเบรกอะไรนะ
ใช่ใช่ ครับ ครับผม ครับ บิก
บริกนะครับลองเข้าไป
ใช่
search ดูเนาะ
ใช่เป็นของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นด้วยนะถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพครับนำมาโดยคุณขวัญนะแล้วคุณขวัญน่ะขับเองใช้เองการันตีอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ ผ่านผ่านผ่านตัวนี้ผ้าเบรกดีมากผมยอมรับ
นะ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับวันนี้ครับผมอยู่กับใครครับพ่องานครับเฮียเกาครับเฮียเกาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับงานวันนี้ครับทำไมถึงเกิดงานนี้ขึ้นได้ครับเฮีย
เรื่องด้วยนะครับผมอย่างที่เราทราบกันเรื่องโควิดเนี่ยจะทำพวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้ค่อยมาเจอกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยเกิด
ใช่ครับ
แรงตรงนี้เพราะว่า ช่วยสถานที่
ครับ
นะสถานที่เนี่ยได้มา
อืม
นะฮะพอได้มาเสร็จเนี่ยแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะจะให้พวกเราได้มาชุมนุมกัน
ใช่ครับ
ได้มาคุยในภาษาคนที่ชอบรถด้วยกัน
ครับ
นะฮะก็เลยเกิดตรงนี้ก็จะมีผู้ร่วมสนับสนุนด้วยนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ก็จะมีทางเก่ง Racing Web
อืมใช่ครับ
นะฮะที่หายกันไปนานทีเดียวเลย
นานมากครับ
นะฮะก็เลยก็จัดเป็น reunion ของทางเก่ง Racing Web ด้วย
ครับ
แล้วก็ได้ชกกุก็มาช่วยแล้วทางนิโตะเราก็เป็นแม่งานในการจัดตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับผมเพราะว่า ความรู้สึกผมนะผมเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว
ครับเฮีย
นะฮะฉะนั้นเราอยากจะปลุกกระแสให้กับวงการรถยนต์
ครับ
นะได้มารวมตัวกันได้มาพูดจาตามภาษาคนที่รักรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร
ครับ ครับ
สามารถมารวมมาจอดกันได้หมด
เปิดกว้างเปิดกว้างเลย
เรา จะเน้นเปิดกว้างกันกับ
ครับ
รถยนต์
ครับยังไงครับต้องขอบคุณเฮียเก้าด้วยนะครับสำหรับงานดีๆอย่างนี้นะครับขอให้จัดงานบ่อยๆนะครับ
ครับผม ครับผมยินดี ครับผม ครับผมที่มีโอกาสกันเชิญ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละเพื่อนๆครับ ตอนนี้ฮะมันอยู่กับรถแปลกๆฮะเรียกว่ารถอะไรครับพี่
ชื่อเดิมมันคือ3ล้อดิฟ
สามล้อดิฟ
ครับที่เราเรียกกันนะเนาะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นสากลหน่อยเขาเรียกว่า motor trike
Motor trike โอ้โหชื่อ
trike แปลว่า3มอเตอร์ก็คือเครื่องยนต์
หรอ
3เครื่องยนต์ <laughs> สามล้อ
สาม สามล้อมีเครื่องยนต์สามล้อมีเครื่องยนต์สวัสดีครับพี่
เครื่องยนต์ครับ ใช่ สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ช่างนี้ครับผม
ช่างนี้
มาจากอยุธยาครับ
อยุธยาทำไมช่างนี้ถึงคิดมาทำอันนี้พี่ทำเองเลยปะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทำมาจากอยุธยาพี่ทำอยู่ที่อู่พี่เนี่ยนะ
ใช่ครับ ทุกชิ้นเลย
ทำไมพี่ถึงมาทำไอ้รถแบบเนี้ย
เริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยอยากเล่นเครื่องสูบน้ำก่อน
อืม
เพราะว่าอะไร
อืม
อยุธยามันน้ำท่วมเมื่อปี 54
ครับ
เล่าลึกนะ
ได้ไม่
ไม่เป็นไร
นานเอาเฮ้ยพวกเรามีเวลาฟัง
<laughs> เครื่องสูบน้ำมันเหลือตอนปี 54 ก็เลยเอาล้อมาใส่ เอาสายพานมาใส่ แล้วก็ขี่เป็นรถสองล้อเล่น
อ่า
พอหลังจากนั้นน่ะลง YouTube
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูเยอะมาก
เหรอ
เสร็จแล้วก็มันมีน้องในกลุ่มมาบอกว่าพี่ไปเข้ากลุ่มนี้สิ
อ่าฮะ อ่า
ก็คือกลุ่ม3ล้อดิฟ
อ่า
พอเห็นรูปร่างลักษณะเฮ้ยกูทำได้
เออ
ในใจพูดกับตัวเองนะ
ตอบตัวเองเลย
กูทำได้
ไม่ยาก
ทำได้ไม่ยาก
อืม
ก็เริ่มลงมือ อดีตก็คือเคยแว้นมาก่อน
เออฮะ
พอแว้นมาก่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าอุปกรณ์พวกนี้มันหาซื้อที่ไหน
อ่าฮะ
สายเบรกล้อหน้าล้อเอออะไรเอยดุมซิ่งมาจากไหน
อ่า
เบาะเนี่ยเป็นเบาะรถไถ
ฮะ
เนี่ยเบาะรถไถ
เฮ้ยเบาะรถไถว่ะ
ใช่ครับเป็นเบาะรถไถ
เหรอ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยเบาะมันนะเป็นเบาะรถโกคาร์ท
อืม
แต่เบาะโกคาร์ทมันไม่มีนวม
ใช่มันก็แข็งๆ
มันจะแข็งๆหน่อย
เป็นไฟเบอร์เลยแข็งๆ
ใช่เราก็ไปหาเบาะไอ้รถไถมา
เออ
พอหลังจากนั้นพอเป็นเบาะรถไถปั๊บไม่พอใจอีก
อ้าว
ไปเย็บใหม่
เย็บอีกอ้าว
เย็บใหม่
ทำลายทำ
เย็บทำลายให้มันดูแบบว่าเอ้ยหรูนิดนึงนะ ประมาณนั้น พับได้ service ข้างหลังได้
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย
เสร็จแล้วสมมุติว่าผมเนี่ยตัวเตี้ย
เออ
ผมตัวเตี้ยใช่ไหม
พี่จะเลื่อนใช่ไหม
ผมก็เลื่อน
อ๋อ
ผมตัวสูงก็เลื่อนออก
โอ้ย
ดัดแปลงมาจากไอ้พวกรถยนต์นี่แหละครับผม
เจ๋งเหมือนรางรถ
ใช่
รางเบาะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
คันนี้
35,000
ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ได้อย่างนี้เลย
ผมเอากำเงิน 35,000บอกพี่นิกทำให้ผมหน่อย
มาหา ใช่ครับ
ทำแบบนี้ได้เลยนะ
ทำแบบนี้ได้เลย
และไอ้คันเนี้ยไอ้คันเนี้ย
คันนี้ประมาณ10,000กว่าบาท
คันนี้10,000กว่าบาท
ใช่ครับ
เฮ้ยอ๋ออันนี้มันเป็นเครื่อง
มีเครื่อง
มันเป็นเครื่องอะไร
อันนี้มันเป็นเครื่องสูบน้ำ4จังหวะ
เติม
เครื่อง 6.5 แรงเติม
อะไร
9591
เติม 9591
ไม่ต้องเติม auto lube
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีว่ะพี่อันนี้แต่อันเนี้ย10,000กว่าบาท
ครับ อันนี้10,000กว่าบาท
ไอ้ล้ออย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆไม่ใช่ล้อแบบนี้
อ๋อล้อมันไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเอางี้ว่าประมาณ
ครับผม ประมาณครับผม
ก็คือล้อแต่ล้อก็คล้ายๆอย่างนี้
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่นิกมากครับกับรถนะฮะสามล้อดิฟใครอยากอะไรก็เข้าไปดูแล้วกันนะเราไปติดตามดูได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่นิกหน่อยนะขอบคุณ
ใช่ครับ ครับผมครับสวัสดีครับยินดีมากเลย
เอาละเพื่อนๆครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะพี่นิกนะวันนี้ในงานนี้เนาะ90 ถือว่าสนุกเนาะ
เรามาสร้างสีสัน
นะ
นิดๆหน่อยๆให้มันปนเปื้อนไปกับอารมณ์ทุกคน
ใช่นะนึกถึงตอนยุคนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงครับก็ลองมาดูครับถ้ามีโอกาสครับ Racing Web นะครับก็เป็นเว็บดีๆนะพี่นะสมัยก่อนในใครก็ต้องเข้า Racing Web
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงงานหน้าจะไปที่ไหนชีวิตจะป๊อปไปที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ดูกันเล่นๆขำๆไม่ไปซีเรียสนะครับไปแล้วพี่เจอกันครับโอ้พี่แม่งสุดยอดเลยอ่ะอยาก
ปั่นพี่ปั่นเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้พี่แดนไปในตัว